สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรายังอยู่ในบทที่ ห้า เรื่องของเสียงนั่นเองนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของคลื่นเสียงนะครับ การได้ยินของเสียงไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์อื่นของคลื่นเสียงกันบ้างนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์แรกที่เราจะเรียนกันคือการได้ยินเสียงสะท้อนกลับนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับตะโกนในห้องขนาดใหญ่ ตะโกนเข้าไปหน้าผา หรือตะโกนเข้าไปในบริเวณที่ทำไมครับล้อมรอบไปด้วยภูเขาเนี่ยนะครับ นักเรียนจะได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาที่ทำไมครับชัดเจนนะครับ เนื่องจากเสียงเป็นคลื่นนะครับ เมื่อพบสิ่งกีดขวางเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสะท้อนของเสียงได้นั่นเองนะครับ โดยนะครับเวลาที่เราพูดหรือตะโกนออกมานะครับ เสียงที่ได้ยินจะไม่หายไปทันทีนะครับ แต่ยังคงอยู่ในระบบประสาทได้นานนะครับเนาะได้ยินนานถึงประมาณอะไรครับหนึ่งส่วนสิบวินาทีเลยนะครับ ถ้าเสียงสะท้อนนะครับใช้เวลาเดินทางมากนะฮะมากกว่าหนึ่งส่วนสิบวินาทีนะครับ เราจะได้ยินเสียงนั้นซ้ำอีกครั้งนึงนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เราจะเรียกว่าการสะท้อนกลับนะครับเนาะเสียงสะท้อนกลับนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเสียงที่สะท้อนกลับมาใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งส่วนสิบวินาทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมครับไม่ได้ยินเสียงนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่จะได้ยินเสียงนะครับต่อเนื่องนานกว่าปกตินะครับ เช่นอะไรครับ เช่นการร้องเพลงในห้องน้ำนั่นเองนะครับ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการกังวานหรือการก้องเสียงนั่นเองนะครับ อ่ามาดูนะครับว่านะครับเสียงทำให้เกิดการ เสียงทำให้นะครับแก้วแตกได้จริงหรือไม่นะครับ เรารู้มาแล้วนะครับเนาะจากการศึกษาเรื่องอะไรครับ การสั่นพ้องของลูกตุ้มเนี่ยนะครับ เมื่อมีแรงภายนอกมากระตุ้นลูกตุ้มเนี่ยนะครับ ความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของลูกตุ้มเนี่ยนะครับ ลูกตุ้มก็จะแขว่งด้วยแอมพลิจูดที่มากขึ้นนะครับ ในกรณีของเสียงบ้างล่ะครับเนาะในกรณีของเสียงก็จะมีอนุภาคที่เป็นอะไรเป็นตัวกลางนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นอากาศนั่นเองนะครับ จะสามารถกระตุ้นให้เสียงนั้นเกิดการสั่นพ้องได้หรือไม่ และเมื่อเกิดการสั่นพ้องเนี่ย เสียงสามารถทำให้แก้วเนี่ยมันแตกได้หรือไม่นะครับ อ่า เราไปดูนะครับ สื่อการสั่นพ้องของเสียงไปพร้อมกันนะครับ ผลการสั่นพ้องของเสียงสามารถทำให้เกิดแก้วแตกได้หรือไม่ เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่านะครับเนาะเพราะนั้นนะครับเสียงก็ทำให้ทำไมครับ เกิดการสั่นพ้องและทำให้ทำไมครับแก้วนั้นแตกได้นั่นเองครับอ่าเรามาดูสาเหตุนะครับเนาะการเกิดการสั่นพ้องเสียงนะครับทำยังไงนะครับให้เกิดแก้วแตกได้นะครับเนาะมาดูเหตุผลกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อมานะครับ
ช่วงเจ้าหนูขี้สงสัยโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
ลอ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  คุณผู้ชมค่ะและชาสงสัยจังเลยค่ะว่าเสียงร้องคนทำให้แก้วแตกได้เหมือนในหนังจริงเหรอคะ
เสียงร้องของคนทำให้แก้วแตกได้จริงๆครับน้องณัชชา โดยเฉพาะการร้องเพลงด้วยเสียงสูงๆเป็นเวลานานๆสามารถทำให้แก้วแตกได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะตอบคำถามน้องณัชชาเรามาทำความเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีชื่อเรียกว่าการเกิดกำทอนกันก่อนนะครับ การเกิดกำทอนของเสียงอธิบายง่ายๆก็คือเมื่อเกิดการสอดแทรกของคลื่นเสียงแบบเสริมกัน วัตถุก็จะได้รับพลังงานเข้าไปได้ดีที่สุดทำให้วัตถุนั้นเกิดการสั่นด้วยแอมพลิจูดที่มากขึ้นซึ่งการสั่นก็จะรุนแรงมากขึ้นตามไปด้วยครับส่วนแก้วที่แตกนั้นเป็นเพราะว่าแก้วแต่ละใบจะมีการสั่นสะเทือนด้วยความถี่เฉพาะตัวซึ่งถ้านักร้องร้องเพลงด้วยความถี่ของเสียงได้พอเหมาะกับการสั่นสะเทือนของแก้วอย่างเสียงที่สูงมากๆเช่นเสียงโซปราโน เมื่อเปล่งเสียงออกมาก็จะมีพลังงานของเสียงมากพอที่จะทำให้เกิดการกำทอนกับการสั่นของอากาศภายในแก้ว จึงทำให้ลำอากาศภายในแก้วเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แรงขึ้นแรงขึ้นและแรงขึ้นจนสามารถทำให้แก้วแตกได้ยังไงล่ะครับ
อ่านักเรียนก็รู้เหตุผลการทำไมครับการสั่นพ้องนะครับแล้วก็ทำไมครับที่ทำให้แก้วนั้นแตกได้แล้วนะครับเนาะเป็นปรากฏการณ์สั่นพ้องของอะไรครับของเสียงนั่นเองนะครับปรากฏการณ์ต่อมาเป็นเรื่องของบีทเสียงนั่นเองนะครับเนาะบีทของเสียงนั่นเองนักเรียนนะครับเคยสงสัยหรือเคยสังเกตนะครับเห็นนักดนตรีไหมครับเวลาขึ้นเล่นดนตรีนะครับนักเรียนจะเห็นว่านักดนตรีทำการนะครับปรับเสียงของดนตรีก่อนนะครับให้มีความถี่ตรงกับความถี่ของนะครับหลอดเทียบเสียงนั่นเองนะครับเช่นนะครับการปรับเสียงกีตาร์นะครับให้ตรงกับความถี่ของหลอดเสียงนั่นเองนะครับนักเรียนคิดว่านะครับก่อนที่ความถี่ของเครื่องดนตรีจะเท่ากับถ้าเท่ากันพอดีเนี่ยนะครับเสียงที่จะได้ยินนะนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะครับที่ ห้าจุดห้า นะครับบีทของเสียงนั่นเองนะครับซึ่งนะครับจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ให้นักเรียนทำไมครับสังเกตและอธิบายการเกิดบีทของเสียงว่าเป็นยังไงนะครับมีแหล่งกำเนิดให้นักเรียนทำไมครับสองแหล่งกำเนิดนะครับเนาะสองแหล่งกำเนิดอันนี้นะครับเนาะแหล่งกำเนิดเสียงนะครับเนาะจะออกมาที่ลำโพงสองอันนี้นะครับเป็นแหล่งกำเนิดเสียงอ่านะครับแล้วก็จะมีเครื่องควบคุมนะครับ ปิดเปิดนะครับ ปรับความถี่ได้นะครับเนาะย่านความถี่นะครับ เป็นช่องสำหรับลำโพงเราเสียบไปแล้วนะครับในช่องสำหรับลำโพงนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับแต่งความดังนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวเขาก็จะปรับความถี่ในค่าต่างๆอ่าสองเครื่องนี้ทำไมครับ ให้มันเท่ากันบ้าง ให้ค่าต่างกันบ้างทีละน้อยๆนักเรียนลองสังเกตว่านักเรียนได้ยินเสียงอย่างไรนะครับ ในการทดลองนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูการทดลองบีทของเสียงกันเลยนะครับ
การทดลองการเกิดบีทของเสียง จุดประสงค์การทดลอง เพื่อศึกษาผลของการซ้อนทับระหว่างคลื่นเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงสองแหล่งที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อย อุปกรณ์การทดลอง เครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงสองเครื่อง ลำโพงสองตัว สายไฟสี่เส้น วิธีการทดลอง ต่อสายไฟจากเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงเข้ากับลำโพง โดยต่อลักษณะเดียวกันทั้งสองชุด ซึ่งจะทำให้ได้แหล่งกำเนิดเสียงสองชุด ลำดับต่อไป ให้ปรับความถี่ของเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียง โดยหมุนปุ่มเลือกความถี่ไปที่ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ทั้งสองเครื่อง ซึ่งระดับความดังของเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงทั้งสองต้องเท่ากัน ในการทดลองให้ผู้ทดลองสังเกตว่า เมื่อเปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงทั้งสองเครื่องที่มีความถี่เดียวกัน ลักษณะเสียงจะเป็นอย่างไร เมื่อผู้ทดลองสังเกตลักษณะเสียงที่มีความถี่เดียวกันเรียบร้อยแล้ว ให้หมุนปรับความถี่อย่างละเอียดของเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงตัวใดตัวหนึ่ง ให้มีความถี่แตกต่างกันเล็กน้อย โดยค่อยๆปรับความถี่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดบีท เมื่อเกิดบีทแล้ว ให้ผู้ทดลองฟังเสียงบีท เมื่อผู้ทดลองฟังเสียงบีทแล้ว ให้ปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงตัวใดตัวหนึ่ง แล้วรับฟังเสียงจากลำโพงที่เหลือ เมื่อทดลองเสร็จแล้ว ให้ผู้ทดลองเปรียบเทียบลักษณะเสียงที่ได้ยินทั้งสามแบบ นั่นคือ หนึ่ง เสียงจากเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงทั้งสองเครื่องที่มีความถี่เดียวกัน สอง เสียงบีทจากเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงทั้งสองเครื่องที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อย และ สาม เสียงที่ได้ยินเมื่อปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงตัวใดตัวหนึ่ง การเกิดบีทของเสียงจะเกิดเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงทั้งสองแหล่งมีความถี่ต่างกันเล็กน้อย
อ่านี่คือการทดลองนะครับ การเกิดบีทของเสียงนะครับ เรามาดูผลนะครับ การทดลองกันนะครับเนาะเขาให้สังเกตอยู่ทำไมครับสามอย่างนะครับ คือที่ความถี่ทำไมครับ เท่ากันที่ความถี่ต่างกันเล็กน้อย แล้วก็ดับเครื่องอันหนึ่ง แล้วก็เปิดเครื่องอันหนึ่งนั่นเองนะครับเนาะอ่านักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะครับ เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงนะครับเนาะสองแหล่งมีความถี่ทำไมครับ เท่ากันนะนักเรียนจะได้ยินเสียงดังนะครับ สม่ำเสมออย่างต่อเนื่องกันนั่นเองนะครับแต่เมื่อนะครับเนาะความถี่แตกต่างกันนะครับ เล็กน้อยนะครับนะโดยการปรับอีกเครื่องหนึ่งนะครับ นักเรียนจะได้ยินเสียงนะครับ ดังและค่อยทำไมครับ สลับกันเป็นจังหวะ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าบีทของเสียงนั่นเองนะครับ แต่ความถี่นะครับเนาะความถี่แตกต่างกันมากขึ้น นะครับ เสียงดังค่อยสลับกันจะมีจำนวนครั้งที่ทำไมครับ ได้ยินในหนึ่งหน่วยเวลานะครับเนาะเรียกว่าความถี่บีทนั่นเองนะครับ จะมีค่าทำไมครับมากขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อความแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำไมครับ ไม่สามารถได้ยินเสียงดังสลับค่อยกันเป็นจังหวะได้นั่นเองนะครับ นี่คือผลการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่านะครับ การเกิดบีทของเสียงนั่นเองนะครับ เป็นการนะครับ การเกิดเสียงดังค่อยสลับกันเป็นจังหวะนั่นเองนะครับ เกิดจากการอะไรครับ การรวมคลื่นนะครับ ที่มีความถี่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยจังหวะที่ได้ยินเสียงดังเนี่ย เกิดการรวมคลื่นแบบเสริมกันนะครับ และจังหวะที่ได้ยินเสียงแบบค่อยเนี่ย จะเกิดการแบบรวมคลื่นแบบหักล้างกันนั่นเองนะครับ จากภาพนักเรียนก็เห็นว่ามีเสียงความถี่ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ครับ พอมารวมกันนักเรียนก็จะเห็นว่ามีดัง มีค่อย มีดัง มีค่อยสลับกันไปนั่นเอง นี่คือผลการรวมคลื่นหรือการเกิดบีทของเสียงนั่นเองนะครับ ปรากฏการณ์ต่อมานะครับ นักเรียนเคยสังเกตนะครับเนาะคือเคยได้ยินเสียงไซเรนจากรถดับเพลิง หรือรถปอเต็กตึง หรือรถพยาบาลอะไรเนี่ยไหมครับ ที่แล่นผ่านนะครับด้วยความเร็วสูง หรือแล่นผ่านเราเนี่ยนะครับ ก่อนและหลังนะครับที่รถผ่านผ่านเราเนี่ยนะครับ มันมีความมันมีเสียงที่ทำไมครับ แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร นักเรียนคิดว่าแตกต่างไหมครับ ก่อนวิ่งเข้าหาตัวเรา หรือวิ่งมาถึงตัวเรา แล้ววิ่งออกจากห่างตัวเราเนี่ย เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันแตกต่างกันหรือไม่ครับ อ่า เราลองมาดูกันนะครับเนาะเราลองมาดูว่าเสียงมันแตกต่างกันหรือไม่นะครับ อ่า มาดูคลิปวิดีโอนะครับ อ่า อ่า เสียงไซเรนกำลังจะมานะครับเนาะ คนอยู่กับที่นะครับนักเรียน อันนี้คนอยู่กับที่นะครับ ผู้สังเกตอยู่กับที่ อ่า เสียงไซเรนเริ่มเข้ามาหาตัวเรา อ่า นักเรียนสังเกตนะครับ เสียงไซเรนที่เราได้ยินนะครับ อ่า เข้ามาหาตัวเรา อ่า แล้วเคลื่อนที่ออกจากตัวเราครับ อ่านะครับเป็นยังไงครับ นักเรียนได้ยินแล้วเป็นยังไงครับอ่านักเรียนจะพบว่าเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ทำไมครับเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่มาหาเราซึ่งคนทำไมครับคนต้องอยู่นิ่งนะครับคนที่สังเกตเมื่อกี้อยู่นิ่งนะครับเนาะหรือเขาเรียกว่าผู้ฟังอยู่นิ่งนั่นเองนะครับเสียงนะครับที่เคลื่อนที่เข้าหาตัวเราจะทำไมครับสูงขึ้นนะครับเมื่อแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานะครับและได้ยินเสียงทำไมครับที่มันต่ำลงเมื่อแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ออกจาก อะไรครับจากตัวเรานั่นเองเมื่อกี้นักเรียนจะได้สังเกตเห็นจากอะไรครับคลิปวิดีโอเมื่อกี้แล้วนะครับเพราะนั้นนะครับปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าปรากฏการณ์ดอปเปลอร์นั่นเองนะครับเนาะอ่ามีหลายกรณีนะครับในการเกิดปรากฏการณ์ดอปเปลอร์นะครับในกรณีแรกนะครับเป็นกรณีที่แหล่งกำเนิดเสียงนะครับเคลื่อนที่นะครับเนาะแหล่งกำเนิดเคลื่อนเคลื่อนที่นะครับโดยผู้ฟังอยู่นิ่งนะครับเนาะก็เหมือนกับคลิปในวิดีโอเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่เข้าหาผู้ฟังนะครับเสียงในอากาศจะเคลื่อนที่เข้าหาผู้ฟังด้วยอัตราเร็วคงเดิมนะครับอัตราเร็วคงเดิมแต่สันคลื่นนะครับที่อยู่บริเวณหน้านะครับของแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยนะครับเนาะอยู่บริเวณนี้นะครับนะของแหล่งกำเนิดเสียงนะจะอยู่ชิดกันนักเรียนจะเห็นวงเนี่ยครับอยู่ชิดกันนะครับเนาะอยู่ชิดกันนะครับกว่าเดิมนะครับทำให้ความยาวคลื่นมันทำไมครับมันสั้นลงส่งผลให้ความถี่นะครับสูงนะครับผู้ฟังจึงได้ยินเสียงที่มันทำไมครับแหลมขึ้นนั่นเองนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าเฮ้ยถ้ามันวิ่งเข้าหาตัวเราเนี่ยนะครับนักเรียนจะได้ยินเสียงที่มันแสบแก้วหูมากขึ้นนะครับมันแหลมนะครับมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าแต่สำหรับนะครับคนที่อยู่ด้านหลัง นะนะเมื่อมันเคลื่อนที่ออกไปแล้วนะครับคนที่อยู่ด้านหลังนะครับนักเรียนจะเห็นว่าทำไมครับ ความยาวคลื่นมันยาวขึ้นใช่ไหมครับอยู่ช่วงนี้มันยาวขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยมันยาวขึ้นมากกว่าครับข้างหน้านั่นเองนะครับส่งผลให้ความถี่มันทำไมครับต่ำลงเราจึงได้ยินเสียงที่มันทำไมทุ้มนั่นเองนะครับเนาะเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านเราไปแล้วนั่นเองนะครับเราจะได้ยินเสียงทุ้มนั่นเองนะครับอ่าในกรณีผู้ฟังนะครับเนาะมากรณีสองกรณีผู้ฟังเคลื่อนที่โดยแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่เดิมบ้างนะครับก็มีเคลื่อนที่ออกแล้วก็คือทำไมครับแล้วเคลื่อนที่เข้านั่นเองนะครับเนาะเคลื่อนที่ออกหรือเคลื่อนที่เข้าแหล่งกำเนิดนะครับซึ่งแหล่งกำเนิดนี้จะต้องทำไมด้วยครับอยู่นิ่งนั่นเองนะครับดังนั้นความยาวคลื่นเสียงจะทำไมครับจะเท่าเดิมนะครับแต่ความถี่ที่ได้ยินจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเอามาดูนะครับ เมื่อผู้ฟังเคลื่อนที่เข้าหานะครับก็คือรถคันสีส้มเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหาแหล่งกำเนิดนะครับผู้ฟังจะพบสันคลื่นนะครับเสียงถัดกันได้เร็วขึ้นนะครับผู้ฟังจะพบจำนวนสันคลื่นนะครับในหนึ่งหน่วยเวลามากขึ้นนั่นเองนะครับส่งผลให้ความถี่เสียงนะครับสูงนะครับได้ยินเสียงสูงนั่นเองนะครับและนะครับเมื่อผู้ฟังเคลื่อนที่ออกก็คือรถคันสีฟ้านะครับเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดนะครับสันคลื่นถัดกันที่มาถึงผู้ฟังจะทำไมครับช้าลงสลับกันเลยนะครับผู้ฟังจะพบสันคลื่นในหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ยนะครับน้อยลงนะครับส่งผลให้ได้ยินความถี่ของเสียงนั้นทำไมครับต่ำลงนั่นเองนะครับ อ่ะอันสุดท้ายนะครับเป็นกรณีที่ผู้ฟังนะครับและแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่คือเคลื่อนที่ทั้งทำไมครับทั้งสองอย่างเลยนะครับเนาะได้แก่อะไรครับได้แก่การเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับก็การเคลื่อนที่แบบเข้าหากันก็คือแบบไงครับอ่าแบบนี้ลูกศรหันหน้าเข้าหากันนะครับเนาะรถคันเคลื่อนที่อีกคันนี้ก็เคลื่อนที่นะครับหรือการเคลื่อนที่ทำไมออกจากกันนะครับก็การเคลื่อนที่แบบดังรูปเลยนะครับเคลื่อนที่ออกจากกันนะครับอ่านะครับการเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกันนะครับด้วยขนาดความเร็วต่างกันนะครับเช่นอะไรครับเช่นการเคลื่อนที่ของรถสองคันบนถนนในลักษณะทำไมครับต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อคันหนึ่งบีบแตรก็จะเกิดผลการเปลี่ยนแปลงความถี่ที่ได้ยินนะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากการเคลื่อนที่ของทั้งอะไรครับ ทั้งอะไรครับกำเนิดทั้งกำเนิดและผู้ฟังร่วมกันนั่นเองนะครับทั้งสองอย่างเลยนะครับยกเว้นในกรณีที่อะไรครับกำเนิดเสียงทั้งสองเคลื่อนที่ไปในทางเดียวกันนะครับด้วยความเร็วทำไมครับเท่ากันนั่นเองนะครับนี่คือปรากฏการณ์ดอปเปอร์นั่นเองนะครับเนาะอ่าเรามาตรวจ สอบความเข้าใจนะครับว่าที่เราฟังไปเมื่อกี้มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับข้อที่หนึ่งนะครับขณะอยู่ในสนามกีฬาแล้วตะโกนนะครับตะโกนเชียร์พบว่าเราได้ยินเสียงตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเกิดจากปรากฏการณ์ใดครับอ่าเราได้ยินมาแล้วอันแรกเลยที่เราเรียนหัวข้อแรกเสียงสะท้อนกลับนั่นเองนะครับข้อที่สองครับเมื่อเล่นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับเช่นพวกแตรพวกอะไรครับการเป่าลมเข้าไปในแตรเนี่ยนะครับเหตุใดเสียงจึงดังครับเพราะอะไร เพราะอะไรครับเครื่องดนตรีประเภทเป่ามีแรงกำเนิดเสียงเช่นพวกลิ้นนั่นเองนะครับเนาะทำให้เกิดเสียงโดยนะครับเสียงที่เกิดขึ้นจะเกิดการอะไรครับสั่นพ้องในลำอากาศนะครับในท่อของเครื่องดนตรีทำให้เกิดเสียงที่มีนะครับความถี่นั้นๆดังที่สุดนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับรถดับเพลิงที่เปิดไซเรนวิ่งผ่านนะครับขณะเรานะครับขณะรถวิ่งเข้าและ เมื่อรถวิ่งผ่านเราไปนะครับจะได้ยินเสียงเป็นอย่างไรและปรากฏการณ์นี้เรียกว่าอะไรนะครับเนาะอ่าขณะที่วิ่งเข้าก่อนครับเราจะได้ยินเสียงที่ทำไมครับแหลมขึ้นนะครับเพราะว่าความถี่ของคลื่นมันมันมากขึ้นนะครับในขณะที่รถวิ่งผ่านเราไปแล้วเสียงมันก็จะทุ้มลงเพราะความถี่มันนะครับมันยาวขึ้นนั่นเองนะครับเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการดอปเปอร์นั่นเองนะครับ สี่ครับขณะปรับเทียบเสียงกีตาร์นะครับแล้วได้ยินเสียงดังค่อยสลับกันอ่าดังค่อยสลับกันนะครับเป็นจังหวะนะครับพฤติกรรม เป็นเสียงพฤติกรรมใดครับและเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าอะไรพฤติกรรมได้การรวมคลื่นนั่นเองนะครับถ้ามันดังขึ้นเราก็เรียกว่าการรวมคลื่นแบบเสริมกันถ้ามันค่อยมันก็เรียกว่าการรวมคลื่นแบบหักล้างกันนั่นเองนะครับและเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าบีทของเสียงนั่นเองนะครับ อ่านะครับเราเรียนพฤติกรรมนะครับปรากฏการณ์ต่างๆของคลื่นเสียงไปแล้วนะครับเราดูที่ว่าเอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งในชีวิตประจำวันเรานะครับมีการนำเสียงมาใช้ในการสื่อสารนะครับการทำกิจกรรมต่างๆเช่นการร้องเพลงการเล่นดนตรีการสนทนาการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับพฤติกรรมของคลื่นเสียงนั่นเองนะครับนะซึ่งเสียงที่มีความถี่อยู่ในช่วงเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ และระดับเสียงในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะครับ นอกจากนี้นะครับเสียงยังนำมาประยุกต์ใช้ในด้านอื่นได้อีกมากมายนะฮะเรามาดูกันนะครับ ด้านแรกเลยนะครับ เป็นด้านการเดินเรือนะครับ และการประมงนั่นเองนะครับอ่าโดยเขาใช้เสียงเป็นประโยชน์ยังไงครับ โดยการปล่อยคลื่นเสียงนะครับ ความถี่สูงจากเครื่องโซน่านะครับ ในการระบุตำแหน่งของวัตถุในการเดินเรือหรือเรือประมงนั่นเองนะครับ เป็นระบบที่ใช้ในการนะครับสะท้อนของคลื่นเสียงนะครับ นี่ประเภทของการสะท้อนของคลื่นเสียงใต้น้ำนะครับ โดยนะครับคลื่นเสียงจะถูกปล่อยออกจากอะไรครับออกออกมาไปสู่ก้นทะเลนะครับ แล้วเมื่อไปกระทบกับสิ่งกีดขวางเนี่ยก็จะทำไมครับสะท้อนกลับมาตัวรับสัญญาณบนเรือนะครับ แล้วก็ทำไมครับแปลผลเป็นอะไรเป็นขนาดเป็นรูปร่างเป็นระยะห่างนะครับ แล้วก็ความลึกของวัตถุใต้ทะเลนะครับ หรือเรือประมงก็สามารถค้นพบอะไรครับฝูงปลาได้ โดยใช้หลักการอะไรครับการสะท้อนของคลื่นเสียงใต้น้ำนั่นเองนะครับค้างคาวก็เหมือนกันนะครับเนาะค้างคาวนะครับค้างคาวจะออกหากินเวลากลางคืนนะครับ สามารถทำไมครับออกบินไปหาอาหารและรู้เส้นทางนะครับ ได้โดยการปล่อยคลื่นอัลตราซาวด์นะครับ ซึ่งมีความถี่สูงและไปกระทบอะไรครับกับวัตถุต่างๆ เช่นอะไรครับเยื่อต้นไม้ผนังถ้ำนะครับ เมื่อคลื่นเสียงสะท้อนกลับมานะครับทำให้ค้างคาวทำไมครับสามารถระบุตำแหน่งและก็ขนาดของวัตถุได้นั่นเองนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นด้านการแพทย์ครับ ก็นำคลื่นเสียงที่ความถี่สูงเรียกว่าคลื่นอัลตราซาวด์นะครับเนาะมาใช้ในการตรวจร่างกายนะครับ คนไข้โดยทำไมครับส่งคลื่นอัลตราซาวด์เข้าไปในบริเวณที่ทำไมครับต้องการตรวจนะครับนะแล้วก็ทำไมครับสะท้อนคลื่นออกจากอวัยวะเป้าหมายหรือเนื้อเยื่อนะครับ สามารถนำมาทำไมครับแปลผลเป็นภาพขึ้นจอได้นะครับ เพื่อตรวจดูว่าทารกในครรภ์เป็นยังไง พัฒนาการยังไง มีความเป็นปกติหรือไม่ยังไงนะครับเนาะอ้าวด้านการแพทย์อีกอย่างหนึ่งครับเนาะก็ใช้คลื่นอัลตราซาวด์เหมือนกันนะครับเนาะสามารถใช้ในการอะไรครับสลายนิ่วในไตได้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของนะครับแคลเซียมหรือแร่ธาตุในไตนั่นเองนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับเนาะแพทย์จะต้องทำมาทำการผ่าตัดก้อนนิ่วออกมานั่นเองนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับเนาะมีการรักษาได้โดยการใช้คลื่นอัลตราซาวด์นะครับทำให้นิ่วทำไมครับสลายแตกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วขับถ่ายออกจากร่างกายได้โดยทางปัสสาวะนั่นเองนะครับอ่านี่คือประโยชน์ทั้งหมดของคลื่นเสียงนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้ครูขอจบการสอนในเรื่องของคลื่นเสียงนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ